ไม่จริงเขาไม่ได้ตี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่สะพานพุทธนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมตลาดที่นี่ว่ามีอะไรดีบ้างค่ะ ว่าคนที่นี่เขามาทำอะไรกันมาซื้อของมาชิมมาช็อปหรือว่ามาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปทางซ้ายไม่ได้ดื้อได้รั้นแต่เป็นฉันเอง บางทีเราก็น้อยใจเหมือนกันที่เธอมาว่าฉันติดแตกแหลกต้องแหลกต้องแหลกต้องแหลกไปข้างหนึ่ง
และตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่ตลาดสะพานพุทธแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามแม่ค้ากันว่าที่นี่คึกคืนมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเขาก็ไม่ได้ติด เขาก็ไม่ได้ติด เขาก็
พี่สอบถามอะไรหน่อยป่ะ
ครับ
ถามว่าขายนี่มานานยัง
เดี๋ยวเนี่ยพี่เขาขายมานานแล้ว
โอ้ ค่ะ
อ่าขายมานานแล้วครับ
อ่าขายมานานแล้วขายอะไรเนี่ยที่เนี่ย
เนี่ยขายเสื้อผ้าแนวแนวผู้หญิง
ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นตั้งแต่สาม up ขึ้นไปอะครับสาม up สามเก้าเก้า
ขายดีปะ
ก็ขายดีครับ แล้วก็มีร้านผู้ชายด้วย ฝั่งหนึ่งเปิดสองร้านสองล็อกเลย อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ อันนี้ก็ ตัวละเก้าสิบบาท อ๋อโปรเจกต์
อ่า
<laughs> ถามอะไรอีก
อ่าไม่
<laughs> เอ้ามา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะซื้อของอ่ะ พี่คะจะถามว่าที่นี่อะขายที่นี่มากี่ปีแล้ว
อ๋อ ยังไม่ถึงปีค่ะแปดเดือน
แล้วขายดีปะคะ
ก็พอได้
แล้วนี่ขายเสื้อราคาเท่าไหร่
อ๋อเสื้อยืดร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วจะถามว่าคนที่มาซื้อที่เนี่ยซื้อเยอะไหมอะไรไหม
ก็ส่วนมากเป็นวัยรุ่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่คนละตัว
เสื้อผ้ามือเสื้อผ้ามือหนึ่ง
ไม่หนึ่งค่ะ
เฮ้ยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ วัน
จะบรรเลงให้มันเป็นไป ไม่ได้ติดแตก มีเรื่องราวมากมายในชีวิตมีทั้งติดจริงและแอบอ้างที่จะติดการแหกคอกจะทำอะไรถ้าไม่เดือดร้อนใครก็ไม่ใช่เรื่องผิดจงเด็ดเดี่ยวที่จะทำตามฝันมีคนแบบนี้ถึงจะมีสีสันโลกทั้งใบไม่มีขีดกั้นมามันมามาหากว่าเรากำลังจะติดจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังจะติดมีชีวิตลุยไปทุกสิ่งอย่ามัวให้เธออย่ามัวให้จบปรบมือพลันบางทีเราก็น้อยใจ
แหม
อ่า
ยังจะถ่ายอีกเหลว เหลวเหลว
เขาก็ไม่ได้ติด เขาก็มีความคิดเป็นของเขาเองที่จะบรรเลงให้มันเป็นไป เขาก็ไม่ได้ติด เขาก็ไม่ได้ติด เขาก็มีความคิดเป็นของเขาเองที่จะบรรเลงให้มันเป็นไป ไม่ได้ติดแตก วู้ รัว สามสี่
เป็นไงเรา
ใช่เราเดินหมุนกล้องหมุนไมค์มันเลยมันเลย เฮ้ยเสื้อร้านเมื่อกี้แม่งวิงว่ะ ร้านไหนเอวลอยเมื่อกี้
โอ้โหประหยัดเนื้อเขาไอ้นะมึง
ความรักเมื่อทำให้เราหลับตา
ไม่ชอบ
ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจ
ภาพวาดเหมือน
มันเหมือนมั้ยล่ะ
ภาพเหมือน
เออ
เขาเรียกภาพเหมือนภาพวาดเหมือน
แล้วเขาวาดปะล่ะ
ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา จะมีมือฉันคนนี้นั่งกุมหัวใจ เอาไว้ ไกลสุดฟ้าแสนไกล ใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน ให้เธอ
นึกว่าที่เที่ยวเยอะแบบนี้
ให้เธอ คือความรัก จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉัน
ลงมามีแค่แท็กซี่
ตอนนี้ก็อยู่หน้าตลาดนัดถนนคนเดินที่คลองหลอด
อ่า
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปเดินไปครับ
เอาหมูปิ้งมา แล้วน่าน่าทำอะไรเนี่ย
กายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสง
ไฟแสบตามากจริง กระต่ายน่ารักอ่ะเฮ้ย กลัวมันกัด
เนี่ยตอนที่เขาซื้อมาตัวเท่านี้เลยอะ
ใช่เหรอ
เออเราเลี้ยงอ่ะ
เดินไปเดินไปนั่งเดินนั่ง ตอนนี้นะคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ
ถ่ายกันวันไหนอ่ะ เขาบอกว่า
อะ ใช่ไหม ไอ้กระต่ายเมื่อกี้นะ ฮะ คนเยอะมากวันนี้อึดอัด เฮ้ยวันนี้วันนี้จริงๆเฮ้ยวันนี้คนเยอะจริงๆวันนี้คนโคตรเยอะอะ
หาตรงไหนเดียว เออวันนั้นมาไม่เยอะ
เออ นี่นี่นี่ นี่อะไรเที่ยงคืนกว่า ยิงคนเยอะจริงๆวันนี้
ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันงั้นซื้อ ได้ทุกอย่างความรักไม่มีค่า
เฮ้ยถ้ามึงจะถ่ายแบบนี้นะ พยายามเล่นกล้องจะดีกว่า
อันนี้พยายามเล่นกล้องมองหน้ากล้อง นะ
รู้จักการเล่นกล้องมั้ยล่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้
เหมือนแบบเอาฮาฮาเข้าใจอะ
อยากกินปะล่ะ มีมาเดี๋ยวป้อน
ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับ
ขอโทษนะคะพี่วันนี้พี่มาทำอะไรคะ
อ๋อมาเดินซื้อของอะค่ะ
อ๋อค่ะมาใครคะเนี่ย
อ๋อมาคนเดียวค่ะ
มาบ่อยปะคะ
ก็ไม่บ่อยมากอะ
อืมวันนี้มามาทำอะไรเอ่ย
ก็มาเดินซื้อของทั่วไปอะค่ะ
ถูกใจอะไรบ้างยัง
เยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ <laughs> หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เท่าไหร่ละค่ะ
อืมมีแฟนยังคะ
อ๋อยังค่ะ
อ่าหนุ่มๆที่นี่หล่อปะ
อืมที่นี่ก็เฉยๆอะค่ะ
เราไม่ชอบบ้างเหรอ
ไม่ชอบหนุ่มๆค่ะชอบสาวๆหล่อค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไป ไปต่อเราไปกันต่อดีกว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทกธารหรือพระพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคลองหลอดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่กระทรวงกลาโหมกันค่ะ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
ไปยัง ไปเลย
ผู้คนเป็นล้านล้าน ใช้เงินเป็นล้านล้าน ผู้คนเป็น
นี่ก็เวลาเกือบตีสองแล้วค่ะนี่ก็ดึกมากแล้ววันนี้เราก็เดินสองที่เลยค่ะทั้งตลาดสะพานพุทธแล้วก็ตลาดคลองหลอดค่ะก็บรรยากาศที่นี่วันนี้อากาศดีมากลมเย็นลมเย็นมากจริงๆวันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะมาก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 ของขายก็เยอะบรรยากาศคือคืนดีสุดๆพรุ่งนี้เทศกาลปีใหม่ค่ะก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลย
สำหรับใครที่สนใจจะซื้อของเก่าของมือสองราคาไม่แพงก็ ตลาดคลองหลอดก็ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีพอสมควร จบ
จบแล้วเหรอ
อืม
น่ารักมากเลย
ขอบคุณว่ะ ขอบคุณว่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็สนุกมากจริงๆบ๊ายบาย
เออแล้วเราให้ผมมาทำอะไรในที่นี้เนี่ยฮะ
โอ้ยเสือกว่ะ
โอเค
มาหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด
เอาไว้ หันมามองกล้องตอนกิน
นี่ไง เห็นเปล่า
ไม่เห็น
ชัดๆเนี่ยชัดๆนี่ไง
คนอย่างฉัน ดูดูห้อยตอนกลางวัน ข้าวต้มปลากับมะม่วงมันมันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
เฮ้ยธรรมชาติไปเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพบกับ เออถนนคนเดินยามราตรีที่กรุงเทพกันนะคะน่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่อุทกทานพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วนะคะ มีความประวัติมีเอาใหม่ ค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่อุทกทานพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
เป็นส่วน เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของคลองหลอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ที่ เออ คนเยอะมาก พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปีใหม่แล้ว ก็เนี่ยมีงาน
สิ้นปี
เออก็พรุ่งนี้ปีใหม่อ่ะ ขึ้นขึ้นปีใหม่อ่ะ
ว่าพรุ่งนี้เออวันนี้มันสับเอ็ดแล้วนี่หว่า
ใช่ เองไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
กลับ
<laughs> นอกบทเลย
กูมาถือแฟลช